สวัสดีครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ครับเป็นเวลาตี 2แล้วครับเป็นเวลาที่ทีมงานคำผุนร่วมมิตรเลิกแล้วครับพี่น้องเลิกทำการแสดงแล้ว เลิกทำการแสดงแล้วก็สิได้ไปแสดงต่อที่หมอชิต2ครับมื้ออื่นเนาะมื้อแลงเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้ยินว่าเพิ่นมีกิจกรรมพิเศษครับจ้างคนละ200อยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมอีหยังอยู่หน้าเวทีครับพี่น้องเขากำลังพากันงุบงับงุบงับงุบงับอยู่พาไปเบิ่งว่าเขาพากันเฮ็ดอีหยังครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับพี่น้องกิจกรรมที่ว่า เก็บขยะหน้าเวทีครับ
แม่กินแล้ว
บอร์ดเพิ่น
ดอกไม้จะต้อง
ให้รางวัล
แฟนคลับ
คนละ
เอาให้อะแฟนคลับเอาให้เอาไว้
200 ครับพี่น้อง แม่นบ่แม่นบ่คุณจิ๋วบอร์ดให้คนละ200เตี่ย
โดยค่ะที่แรกว่าปฏิบัติเหตุดอกให้200พนา
โอ้ยว่าสิเฮ็ด
ไว้ฉันเฮ็ดสาวสองสามคนจะไปเฮ็ดเด้อ
พี่น้องว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าได้อาบน้ำแล้วนะเนี่ย
เด้อแกเนาะ ลูกปลาหมึกลูก
ก็เลย พลาดแล้วงานนี่พลาดแล้วพลาดแล
ปลาหมึกปลาหมึก้ลูกมันหล่นมันเหี่ยแล้วปวด
ว เยอะอยู่นะครับเนี่ย2 4 5 6
ขึ้นขยะเขา อยู่แล้ว
8 10 10กว่าคนครับ10กว่าคน
กระดาษเปียกใส่ได้อยู่ลูก
อันนี้กิจกรรมเสริมนะครับบอสใจดี ให้คนละ200พี่ยอดก็ว่าจะทำอยู่มันอาบน้ำแล้วอ่ะ
พี่ยอดอดได้ตักเลย
เร็วโพด อดเลย
ผู้จัดเขาต้องการ ก็เลยแบบให้
อ๋อ
แต่ฉันจับจองคิ้วให้เจ้าได้นี่
ฟ้าเจจิ๋วเบิงเจจิ๋วคือละเรื่องเงินนี่
เก็บไว้บักคัก
เจ๊จิ๋วเก่งอีหลี
เจจิ๋วไว้ว่ะค่ะ ระวังค่ะเฮียใส่เจ้าของ ก็ระวัง
อ่ะลูกสิ้น
มือ
มีลูกสิ้นบ่
มีค่ะนี่ค่ะพอดี
โอ้ย
เข้าไป
<laughs>
เพลงของคนของเพลง คุณแม่เอาน้ำ
เก็บใส่ถุงครับเก็บใส่ถุง
นี่ได้น้ำหลายอย่างแล้วค่ะ
น้ำเปล่าที่ยังไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิด3 ขวด
โอ้ยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยไม่มีใครทำอะไร
น้องมีหมดแรงแล้วอะ เมื่อกี้ได้กินป๊อปคอร์นด้วย
อันนี้แหละครับพี่น้อง คนมือนี่คนหลายหลายครับพี่น้อง คนเยอะมากวันนี้คือว่าคนเยอะเลยทีนี้มันนี่ขยะอันนี้ครับพี่น้องเพิ่นก็ให้
แล้วว่าดับไว้ค่ะ
อัน ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างเทศบาลมาเก็บครับแต่ว่า อาจจะ เทศบาลก็บ่ได้มา บอร์ดเพิ่นก็เลยจะจ้างสมาชิกในวงเฮา
กูห่อนพื้นเราหลักกูอาบน้ำหู
เก็บครับพี่น้อง เก็บใส่ถุงดำให้เพิ่นแล้วก็มัดปากไว้แล้วเพิ่นก็สิมาเก็บอีกเทื่อนึงครับ
สู้ๆเด้อ ให้มันหนีจากกลุ่มนั่นเด้อน่ะแม่เสียขาวแม่
เอาสู้
อุ้ยไปท้ายพุ่นค่ะ ถุงดำพอท่านหนีออกจากกลุ่มนั่นอยู่ ฉันเก็บถุงนึงอะแม่เดี๋ยว ถุงสองฉันนี่ ซึ่งเขาที่ฮอนมิกแล้วค่ะเจ้าของวนอยู่จุงแกโตะนั่น
เก็บครับเก็บแล้วมัดปากนะครับ
ติดบ่ได้กับอาศัยที่เลย
เบาคือคุณจิ๋ว
ได้ยัง ขึ้นกับเฮีย
พูดถึงว่าคันมีแบบนี้คู่มือดีอยู่เด้เนาะบ้านนอกอะเนาะ
ฉันเรียนทุกมือเลยค่ะ
พี่ก็สิเฮ็ดอีหลีเด้ ได้เสนอบอร์ดอยู่ดอก อีหลีเด้
ถ้าที่ไปเก็บถ้าที่ออกมาเก็บมันก็เที่ยงคืนกับฉันเต้นแล้ว
<laughs> บ่อ่ะทำทาออกมากินเราทำทาออกมากินเราแล้วก็ส่วนกินเราอันเก็บขยะนำติ คักอยู่เด้อล่ะเนาะ สู้ๆครับ ป๊าดแม่วันก็มาเฮ็ดน้ำหมู่บัดนี้ โอ้ยคันบ่อาบน้ำก็สิเป็นยอดผู้หนึ่งเด้อนี่มาเฮ็ดนี่เด้อ
อาบน้ำอันแล้วนี่นี่ อันนั้นที่แรกว่าเพิ่นมาจ้างหลายคนปานนี้บัดนี้ ก็บ่เอาแล้วเนาะสิบ่คันสิไปเฮ็ดผู้เดียวมันเพราะแต่ว่า10คนมันมีหมู่ก็เฮ็ดตัว
เนาะอัน คัน 10คนก็พอเฮ็ดอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
ว่าเฮ็ดอยู่
อันตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิแค่ 2-3 คนเฮาก็บ่กล้ารับแล้วมันบ่ได้หน่อยๆเนาะ
จ้ะ มันบ่แม่นน้อยๆ
อันนี้เป็น10 กว่าเนี่ยก็พอเฮ็ดอยู่
10คนก็เฮ็ดช่วยกันก็คราวเดียว นี่แหล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อันขวดก็หลายหลาย อันซุมผู้เพิ่นเก็บขวดขายคือว่ามาเก็บเอาหยังวะ
เนาะแม่นี่เป็น ตะเก็บอันขวดพลาสติกนี่เนาะหลายๆเนาะ
หลายคัก แต่เก่าเห็นเพิ่นมาเก็บเด้เนาะนี่บ่เห็นแหม
ปกติเขาจะมาเก็บเอาขวดอ่ะ
ไปล้างมือไปน้ำพร้อม
แม่น มันมีขวดที่เขาบ้านเนี่ยเปิดบ่บา เนาะ ว่าสิเอาไป นั่น พี่น้องหลายคนอยู่ได้เห็นที่เป็น10คนครับพี่น้อง เป็น10เลยนะ กิจกรรมนี่สิได้เสนอบอร์ดอยู่ให้มีคู่มือได้บอร์ดซะดอก พอกสิสมัครไว้ได้ละ200นี่
หนึ่งตำแหน่งบ่
หนึ่งตำแหน่ง
มันพอดเข้าไปแล้วรู้ว่า เนี่ยไปจะได้วุ้นที่โตอยู่หันล่ะว่าไปใส่ดอก
มาซอยมุมฉันเนี่ยมันก็หลายแท้
บรรยากาศหลังเลิกครับพี่น้อง หลังทำการแสดงเสร็จ เอ้ยก็อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ย่างมาเบิ่งเพิ่นเก็บขยะหน้าเวที คืนนี้เราสิไปกันต่อครับพี่น้อง จั่งใด มื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่หมอชิต2นะครับ พ้อกันที่หมอชิต2กับทีมงานคำผุนรวมมิตร สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิไปเก็บของเก็บหยังต่อ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานคำผุนรวมมิตรนี่เด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยอดรัก คำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ